สวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของ ต้องการจะขายนะครับเนื้อที่ตรงนี้ มีอยู่สองเจ้าของนะครับสองแปลงนะครับ เป็นพื้นที่สีม่วงอยู่ในนิคม นะครับในโซนนิคมเลยนะครับ แปลงที่หนึ่งนะครับอันนี้ แปลงนี้ เป็นพื้นที่สีม่วงทั้งสองแปลงนะครับเป็นพื้นที่สีม่วงสองแปลงแต่ราคา ที่ดินสองแปลงนี้ราคาจะต่างกันนะครับ แปลงด้านขวามือเนี่ยนะครับหน้ากว้างเจ็ดสิบเมตร นะครับตั้งแต่เสาปูนตรงเนี้ย นี่เลยนะครับตั้งแต่เสาตรงนี้ นี่นะครับเสาต้นนี้แล้วก็ยาวไปหายูคานู่นนะ นะครับ ไปหายูคาแล้วก็หน้ากว้างเจ็ดสิบ หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตรนะครับแปลงนี้จำนวนเก้าไร่ สี่สิบหกตารางวานะครับ เก้าไร่หกสิบสี่ตารางวานะครับแปลงเนี้ย นะครับ อันนี้ราคาไร่ละสองล้านบาท นะครับเป็นพื้นที่สีม่วงเช่นกัน เข้าจากถนนเส้นสามศูนย์สี่มานะครับ ถนนเส้นสามศูนย์สี่ เข้ามาแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นเอง นะครับ โซนนี้เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับเป็นโซนโรงงานนะครับ แต่ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยนะครับหน้ากว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับก็ตั้งแต่ เลยหลังรถบัสไปนะครับที่มีทิวต้นไม้ นะครับทิวต้นไม้แล้วก็ลึกเข้าไป แค่ทิวต้นยูคานะครับแล้วก็ยาวมาตามทิวต้นยูคาเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้หน้าถนนยาว กว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ลึกเข้าไปก็ประมาณสัก อ่าแปดสิบเมตร นะครับ รูปแปลงจะเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปโฉนดนะครับรูปรูปโฉนดที่ดินสองแปลงเนี่ยนะครับ ที่ดินสองแปลงเนี่ยเจ้าของคนละคนละคนนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ว่า ฝากบัตรมานะครับบัตรก็มาช่วยรีวิวนะครับ แปลงนี้เก้าไร่หกสิบสี่ตารางวานะครับไร่ละสองล้านบาท นะครับ แปลงนี้เจ็ดไร่หนึ่งงาน นะครับเจ็ดไร่หนึ่งงานกับอีก เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวบัตรให้ เดี๋ยวบัตรให้ชมก่อนนะครับชมรูปโฉนดก่อน นะครับ นี่นะครับแปลงเนี้ย นะครับ เก้าไร่หกสิบสี่ตารางวา นะครับ แปลงนี้คนละฝั่งถนนเส้นนี้นะครับถนนลาดยางเนี่ย นะครับแปลงนี้ขึ้นตำบล ราชตะเคียนนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับฝั่งนี้เป็นตำบลลาดตะเคียน นะครับเป็นพื้นที่สีม่วงเช่นกัน นะครับอันนี้ตั้งไว้ไร่ละสองล้านบาทนะครับเก้าไร่ หกสิบสี่ตารางวานะครับ แปลงนี้ นะครับเนื้อที่ เจ็ดไร่ นะครับเจ็ดไร่หนึ่งงานกับอีกยี่สิบตารางวานะครับ นี่นะครับ โฉนดอันนี้เป็นโฉนดใบเดิมนะครับโฉนดใบเดิมแล้วโฉนดตอนเนี้ยโฉนดใบใหม่ตอนเนี้ยเป็นโฉนดนสสี่จนะครับโฉนดคุดแดง แปลงนี้นะครับ แปลงเนี้ยเจ้าของสามพี่น้องนะครับแปลงเจ็ดไร่เนี่ย นะครับเจ้าของสามคนนะครับสามพี่น้อง ขายไร่ละสองล้านห้าแสนบาท นะครับเป็นพื้นที่สีม่วงทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ แปลงนี้เจ้าของสามคนนะครับแต่แปลงเนี้ย เจ้าของคนเดียวนะครับอันนี้นะครับ สองแปลงนี้เจ้าของไม่เกี่ยวกันนะครับก็อันนี้เจ้าของคนเดียวนะครับจำนวนเก้าไร่ไร่ละสองล้านบาท นะครับแปลงนี้เจ็ดไร่หนึ่งงานนะครับไร่ละสองล้านห้า นะครับ เป็นพื้นที่สีม่วงอยู่ใน โซนนิคมนะครับอันนี้ทาง เจ้าของนะครับแล้วก็ทาง นี่นะครับเป็นพื้นที่สีม่วง เข้าจากถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับอ่าตรง อ่าโรงงานอาหารสัตว์นะครับตรงนั้นเนี่ยนะครับที่มองเห็นนะครับเลยหลังรถบัสไป นะครับตรงนั้นเป็นโรงงานอาหารสัตว์นะครับ ที่โซนนี้ทำโรงงานได้หมดเลยนะครับแล้วก็ อ่าด้านหน้า เนี่ยนะครับตรงตรงหน้าโรงงานเนี่ยนะครับเลยโรงงานไปประมาณสักร้อยเมตรนะครับจะเป็นถนนเส้นสามศูนย์สี่ นะครับตีเข้ามาก็ประมาณหนึ่งกิโลนะครับถนนเส้นนี้ อ่าเป็นถนน ทำเหมือนทำอ่าเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ตัดออกถนนเส้นสามสามได้นะครับ นะครับแล้วก็เป็นถนนรอบรอบนิคมนะครับถนนเส้นนี้กว้างประมาณ อ่ารถ สิบล้อวิ่งสวนกันได้เลยทีเดียวนะครับ ที่ดินโซนนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นโรงงานนะครับ ทำเป็นโรงงานได้เลยนะครับเป็นพื้นที่สีม่วงนะครับ ถนนนี้กว้างประมาณสิบเมตร นะครับรถวิ่งสวนกัน ไฟฟ้าสามเฟส มีเรียบร้อยนะครับ แต่น้ำประปานะครับบัตรไม่แน่ใจว่าน้ำประปามีหรือยังนะครับแต่ว่า ตรงนั้นนะครับตรงที่โรงงานนั้นนะฮะ อันนั้นเป็นโรงงานอาหารสัตว์นะครับตอนนี้เปิด นะครับคนค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยอันนั้นเป็นโรงงาน พี พี ไพ นะครับ นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ นะครับโซนนี้เป็นพื้นที่สีม่วง นะครับนี่เลยนะครับแบบนี้เลย ด้านนี้ก็เป็น โรงงานนะครับอันนี้ของไทยโตโยนะครับอันนี้ โรงงานมีประมาณยี่สิบ ยี่สิบโรงงานนะครับเนี่ย แล้วก็อยู่โดยรอบเนี่ยเป็นพื้นที่สีม่วงทั้งหมดเลย นะครับแปลงนี้ เจ็ดไร่หนึ่งงานกับอีก เศษตารางวาเนี่ยนะครับก็ อันนี้ไร่ละสองล้านห้านะครับราคานี้ก็มาคุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับคุณคุณท่านใดที่มอง หาที่ทำโรงงานนะครับตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่เลยนะครับ แปลงนี้เก้าไร่นะครับ ก็จะถ่ายให้ดูทั้งสองแปลงเลยนะครับ มีหลักหมุดชัดเจน นะครับมีหลักหมุดมีเสาปูนชัดเจนนะครับอันนี้ นะครับ ที่ดินเพิ่งมีการรางวัดไปนะครับ นะครับเพิ่งมีการรางวัด แบ่งนะครับแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับ ทีนี้ทางคุณลุงนะครับคุณลุงเจ้าของแปลงเก้าไร่เนี่ย ก็ต้องการที่จะขายนะครับ ที่รอบข้างมีแต่ไร่ละสองล้านห้าสามล้านทั้งหมด นะครับตรงนี้ก็ไร่ละสองล้านห้านะครับเป็นราคา พื้นๆนะครับของของอ่า พื้นที่สีม่วงนะครับ แต่ฝั่งเนี้ยอันนี้ก็คือเพิ่งเปิดประชาคมสีม่วงไปหวังปีที่แล้วนะครับ แปลงเก้าไร่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมา อ่า คุยราคากับเจ้าของนะครับแล้วก็ ทำโรงงานได้เลย นะครับ ที่ดินนะครับตรงด้านด้านหน้าถนนเนี่ยนะครับจะต่ำกว่าถนนนิดนึง นะครับแต่ด้านด้านท้ายเข้าไปจะเป็นเนินขึ้นนะครับด้านท้ายจะสูง เสมอถนนเลยทีเดียวนะครับ นะครับ จะเสมอถนนเลยด้านท้ายนะครับด้านหน้าจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก อ่า ห้าสิบเซนหกสิบเซนนะครับ หน้ากว้างแปดสิบ อ่าหน้ากว้างแปลงนี้เจ็ดสิบเมตรนะครับ สี่เหลี่ยมเลยทีเดียวนะครับแบบนี้เลยนะครับตามรูปโฉนด นะครับ อ่าอีกแปลงหนึ่งก็หน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นะครับก็คือแปลงเจ็ดไร่ อันนี้ขึ้นตำบลหาดนางแก้วนะครับ ตำบลหาดนางแก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเช่นกัน นะครับตำบลหาดนางแก้วนะครับอันนี้ ได้หน้าถนนกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็ยาวเข้าไปนะครับ ก็เหมาะที่จะทำโรงงานนะครับท่านใดที่ทุนทรัพย์ อ่าน้อยๆนะครับต้องการที่สีม่วงทำโรงงานนะครับอยู่ในโซนนิคม แบบนี้นะครับมีไฟฟ้าเรียบร้อย นะครับมีหลักเขตชัดเจน นะครับด้านในเข้าไปก็เป็นโรงงานนะครับ เป็นโรงงานนะครับที่มองเห็น หลังคานะครับมองเห็นพื้นที่ตรงนี้เป็นสีม่วงทั้งหมด นะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจก็ลอง ชมพื้นที่จริงนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจนะครับตรงนี้ นี่นะครับไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับฝั่งด้านขวามือนะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ฝั่งด้านซ้ายแปลงสวนมันตรงนี้นะครับก็ หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างนิคมสามเอ่อถนนเส้นสามศูนย์สี่ หนึ่งกิโลนะครับแล้วก็ห่างนิคมสามศูนย์สี่นะครับนิคมใหญ่นะครับ สิบสี่กิโลนะครับ อันนี้เป็นนิคมนิคมรองนะครับก็เป็นพื้นที่สีม่วง มีโรงงานล้อมรอบหมดเลยนะครับ ห่างนิคมสามศูนย์สี่นะครับ สิบสี่ กิโลแล้วก็จากตรงนี้ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลนะครับถ้ามาจากชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโล นะครับแล้วก็ถ้าท่านเดินทางมา ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทรานี่ เก้าสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลนะครับ นะครับนครราชสีมานะครับ ระยะทางไกลนิดนึงนะครับ นครราชสีมาหนึ่งร้อยหกสิบสี่กิโลนะครับ สนใจนะครับก็โทรที่ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดนะครับห้า สอง หก หก ศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรก็ยินดี จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณทุกท่านมาชมพื้นที่จริง นะครับอันนี้ตั้งแต่ตรงเนี้ยยาวไปนู่นเลยนะครับถึงทิวทิวต้นยูคานะครับ ลึกเข้าไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร หน้ากว้างเจ็ดสิบเมตรนะครับ ส่วนด้านนี้หน้ากว้างหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับลึกเข้าไปก็ประมาณ อ่า ประมาณแปดสิบเมตร นะครับสนใจก็เข้ามาชมได้นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน นู่นนะครับเป็นโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ โรงงานใหญ่เลยทีเดียวนะครับ อยู่นั่นมีเป็นสิบสิบโรงเลยทีเดียวนะครับโรงงานนะครับ ต้องการพื้นที่สีม่วง ทำโรงงานตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพ แข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ที่ติดถนนนะครับ ติดถนนเส้นสามศูนย์สี่นะครับออกไปประมาณ จากตรงนี้ไปก็น่าจะประมาณสักแปดร้อยเมตรนะครับเลยหน้าโรงงานอาหารสัตว์ไปนะครับ นะครับที่รอบข้างซ้ายขวาเนี่ยนะครับที่ติดกับของเราออกไปเนี่ย ไร่ละสามล้านสองล้านห้าสามล้านนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ เป็นพื้นที่สีม่วงนะครับก็ ทางเจ้าของก็ตั้งราคาขายกัน ประมาณนี้นะครับ ราคาโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับบัตรต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัย เป็นอย่างสูงนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่สีม่วงสองแปลง นะครับ แปลงหนึ่งเก้าไร่ แปลงหนึ่งเจ็ดไร่นะครับ ราคาก็ต่างกันด้วยนะครับ แปลงด้านซ้ายไร่ละสองล้านห้า แปลงด้านขวาไร่ละสองล้านบาทนะครับ เป็นราคาจากเจ้าของโดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ